สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะ มื้อนี้จินดาสิมาพาแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวเนาะค่ะ อันนี้เป็นหนังงัวกับขี้เหล็กเนาะค่ะ ค่ะ สิมาต้มขี้เหล็กก่อนเนาะค่ะ พร้อมกับหนังงัวเนาะค่ะ สิต้มใส่นำกันไปเลยเนาะค่ะ ขี้เหล็กเซาขม หนังงัวก็สิเปื่อยไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ ต้มจนหนังเปื่อยเลยเนาะค่ะ ก็สิใช้เวลานิดนึงเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้มเปื่อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นี่เป็นเครื่องแกงเนาะค่ะ มีต้นหอมผักชีเนาะค่ะ มีข้าวเหนียวแช่แล้ว น้ำยานางเนาะค่ะ พร้อมกับเครื่องแกงเนาะค่ะ มาลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ค่ะ ใส่หนังงัวใส่ขี้เหล็กลงไปในหม้อเนาะค่ะ ค่ะ ใส่น้ำยานางลงไปค่ะ ค่ะ เติมน้ำลงไปอีกเนาะค่ะ ค่ะ ใส่เครื่องที่โขลกไว้ลงไปเนาะค่ะ ค่ะ มาคนหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ ใส่ข้าวที่โขลกไว้ลงไปเนาะค่ะ มาละลายน้ำซะก่อนเนาะค่ะ ก่อนจะเอาลงหม้อเนาะค่ะ เพื่อจะบ่ให้ข้าวเป็นก้อนเนาะค่ะ ค่ะ เติมเครื่องปรุงค่ะ ใส่ผงชูรสเนาะค่ะ ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ขาดบ่ได้เนาะค่ะ แกงอีสานเนาะค่ะ ค่ะ รอหม้อเดือดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เวลาคนก็คนให้ถึงก้นหม้อเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ให้ข้าวไหม้ติดก้นหม้อเนาะค่ะ ค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยเนาะค่ะ นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มาชิมรสเนาะค่ะ ขาดรสใดก็ค่อยเติมเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้จินดาค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขหลายๆ ทุกท่านค่ะ